ไอดอลเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่าอาชิชิปะเฮ คนนี้ก็ใช่ คนนี้ก็ชอบ คนนี้ก็ใช่ และคนนี้ก็ยังชอบประดับปั๊บปั๊บประดับประดับป้าโอ้เลิศอ่ะโอ้ฟังปุริเย่มากโอ้โหไอดอลตัวจริงโอ้ชอบชอบโย่โย่ชอบอ่ะ ใช่เลยอ่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าไอดอลกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งไอดอลแต่ละคนก็ได้รับการชื่นชอบและยอมรับในสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตา ชื่อเสียง เงินทอง
ใครก็เรียกว่าเศรษฐี
ความสามารถ เป็นที่รู้จัก และอื่นๆอีกมากมาย แล้วไอดอลของเพื่อนๆเลยครับ คือใคร แต่ก่อนอื่นผมจะพาไปรู้จักไอดอลของเพื่อนๆทั้งสี่คนของผมกันก่อนนะครับ เริ่มที่คนแรกกันเลย คนนี้ก็ใช่
อ้ายโอปป้าโอปป้าจระเข้
คนนี้ก็ชอบ คนนี้ก็ใช่ และคนนี้ก็ยังชอบประดับปั๊บปั๊บประดับประดับป้า
จระเข้อุ้ยหล่อมากหล่อมากๆฉันรักเขา หล่อ
โอ้เลิศอ่ะสมศรีสมศรี
เฮ้ยดีนิวมาได้ไงเนี่ย
ฉันมีอะไรจะถามเธอแหละ
หวีว่าว่าอะไร
ฉันจะถามเธอว่าไอดอลของเธอคือใคร
โอ้คนนี้ไงโอปป้าคนนี้ไงฉันชอบเขาหล่อมากหล่อมากๆ
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้ม
โอ้ ไอไลท์ ไปดูคนต่อไปกันเลยครับ <laughs> สมชาย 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 มีอะไรเหรอดีนิว ไอดอลของนายคือใครอ่ะ นี่ไง ไอดอลของฉัน พี่โน้ตอุดม
ทำทุกอย่างให้พร้อมเพรียว เอ้ยทำทุกอย่างให้พร้อมเพรียว มันไม่ทำอย่างเดียว คือออกกำลังกายเอชา เอชา
เดี่ยวไมโครโฟนของพี่เขานี่แหละ สนุกและมีสาระด้วย ฉันดูกี่ทีกี่ที สนุกสนุก โห ไอไลท์เลย คนต่อไปเลยครับ สมศักดิ์ โอ้ยสมศักดิ์นายจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ยอ๋อเดนิว มีอะไรเหรอ นายมีใครเป็นไอดอล อืม อ๋อ ไอดอลของเราคือ พี่ตูนบอดี้สแลม จื้อออกไปแต่ขอบฟ้าแต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ เพราะว่าพี่ตูนเป็นศิลปินที่มีความเสียสละในการช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะโครงการเก้าคนละเก้าที่ต้องวิ่งเป็นระยะทางไกลกว่า สองพัน กิโล เพื่อระดมทุนช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ โอ้โห ไอไลท์และคนสุดท้ายมาฟังกันนะครับ ฟิว ฮึบ โห โล่ลอยมาเลย แสดงว่าไอดอลของนายก็คือ กัปตันกระทะ เฮ้ย กัปตันกระด้ง เฮ้ย กัปตันอเมริกา เฮ้ย ถูกแล้ว ด้วยบุคลิกที่เป็นผู้นำ เด็ดเดี่ยว เท่มากๆเลยแหละ เท่ไหมล่ะ โห ไอไลท์ เห็นไหมครับ เพื่อนของผมแต่ละคนก็มีไอดอลไม่เหมือนกัน แล้วเพื่อนๆทุกคนคิดว่า ใครคือไอดอลตัวจริงกันเลยครับ งั้นเรามาถามกูรูกันดีกว่าครับ
ไอดอลมีความหมายตรงตัวว่าเทวรูปที่ผู้คนบูชา และในอีกความหมายหนึ่ง คือบุคคลที่เป็นตัวอย่างหรือต้นแบบของคนอื่นๆ
ซึ่งไอดอลที่ดีจะมีลักษณะหลักๆอยู่สามข้อคือ หนึ่ง มีความประพฤติดีเป็นพื้นฐาน สามารถเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นได้ สอง มีการควบคุมอารมณ์และจิตใจของตนเองได้ดี และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ สาม จะต้องเข้าใจสัจธรรมของโลก และมีแนวคิดที่ดี อาจจะเป็นพ่อแม่ไอดอลจากที่บ้าน
แต่ไม่อาจ พร่ำพันนานา ถึงพระคุณมารดา ให้หมดได้เลย
ไอดอลจากที่โรงเรียน
ความไม่รู้จริงอันใด ให้หมดไป จากใจของเธอ
หรือบุคคลทั่วไปที่เราพบเห็นในสังคม เชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถเป็นไอดอลที่ดีได้ โดยเริ่มจากฝึกคุณสมบัติสามข้อ เพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถเป็นไอดอลที่ดีได้ อย่าลืมฝึกฝนตนเองเพื่อเป็นไอดอลที่ดีไปพร้อมกับเรานะครับ ฝากติดตามผลงานเพลงและคอนเทนต์อื่นๆที่น่าสนใจในช่อง D New Media ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา แล้วพบกันใหม่ครับ